แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเดี๋ยวก็
ขอ
วันนี้
ได้ยินโอมึงอย่าพูดคำนี้เลยมันเป็นอาถรรพ์เลย
วัน วัน วันนี้เราอยู่วันเกมหมีที่มีชื่อว่า The Forest นะครับท่านผู้ชมไอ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 อิกมันชวนมานะครับอ่ามันน่ากลัวไหมน้องอิกบอกคนดูไป
เอ้ย เอ้ย
หน่อย
Stick Stick เดี๋ยวผ่านกูก็ไม่เคยเล่น
<laughs> This place มันบอกโอ้พื้นที่อย่างนี้เลย The Unfamiliar
เว้ยพี่
Unfamiliar แปลว่าอะไรวะ
ผมปรับทุกอย่างเต็มแล้วพี่ เอฟ พี เอส สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูปรับด้วยมัน
ผีอะโหลดผีแบบโหลดผีนะไม่โหลด
เอฟ พี เอสสี่ เฮ้ยยัดเค
เฮ้ยเหี้ยไม่มืดมืดไม่ไม่ไม่ปิดปิดไอ้เหี้ยกูดูเลยไม่เห็นเปิดสองเหมือนเดิมวันนี้แล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่กล้า
สี่ เฮ้ยไม่มืดเกินไปเออโอ้ยหกเลยไอ้เหี้ยมาดิกูกูก็ไม่ลุกยี่แต่ละ
ไม่อะกูปรับเต็มกูปรับเต็ม
เต็มก็กูค้าง
พี่ผมปรับ
พี่พี่
อีก
ผมปรับเต็มเลยพี่
มึงเดินช้าจัง
โอ้โห
พี่พี่กู
วะ
โอ้โห
เฮ้ยมึงเดิน
พี่พี่นี
เอฟ พี เอส กูต้อง
เดินช้า
เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยกูปรับ เอฟ พี เอส ใหม่ก่อนไอ้เหี้ยเดินไม่ทันแน่
มึงเดินช้าอ่ะ
พี่นีพี่นี พี่นีกูกูไปถ่ายแล้วไอ้จ่า
สี่อ่ะ
เอฟ พี เอส กูเหลือศูนย์เมื่อกี้อะ
เฮ้ยไม่น้ำอ่ะเฮ้ยน้ำ
เอ้ย ดู ดูแล้วจำ
ใหญ่
กูเดินเร็วกว่านี้ได้ไหม
แนะนำเอาไปใช้
ไอ้เหี้ยถ้าไอ้ไอ้ถ้าไอ้คนเดินเดินนำหน้าโดน
กูถ้าปรับกราฟิกลง
jump scare ไอ้เหี้ยกูจะหาย
เฮ้ยเสียงเท้าใครวะใครแม่งเดินว่าดังชิบหายเลย
อาจจะมีผีวิ่งไล่มาก็ได้นะแล้วเราต้องรีบวิ่งหนีไงก่อนที่จะโดน
เฮ้ยเราลองหยุดไหม โอเค
นั่นแหละ
กูรู้แล้วไม่ใช่เสียงพวกเรา
<laughs> ก็กูบอกว่ามึงเดินไอ้เหี้ยไม่เชื่อว่ะหรือก็โดนเด็กตายหรอกไอ้สัส
เอ้ยพี่อุ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเฮ้ยทำไมนายแต่งตัวเท่ยัง
โอ้
เฮ้ยนาย
เอาไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวใครตายวะไอ้ใหญ่ใครเนี่ย อ่าโดนโดนโดนหักแขนไปแล้ว
โอ้โออัคระโบราณ
โดนหักแขนไปแล้ว
โอ้โหเฮ้ยฟอนต์ฟอนต์เดียวกับชื่อใน Discord ผมเลยพี่ดูดิ
The Forest อะไรวะ Forest Curse
อืม
Curse Curse
เออป่าป่าติดคำสาปพี่ป่าติดคำสาป The Forest is cursed
อ๋อเออ Curse Curse เออ Curse แปลว่าคำสาปใช่ใช่
อะไร don't don't go อะไรอ่ะ
พี่นี่มันอะไรดิกเหรอพี่ดูดิ
Don't Don't go future อย่าไปอนาคต
don't go อะไรอ่ะ
แล้วกูจะไปอนาคตยังไงทำให้ชีน
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยพี่
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
เขาขุดไปขายไหม
<laughs> Emerald
รูบี้ไง
Ruby ไอสัตว์ emerald เขียว
ไปไปต่อไปต่อไปต่อ
ว่าไม่ใช่อะไรอี
มันบอกว่า don't go future บอกว่าอย่าไปอนาคตแสดงว่ามันอาจจะมีมาตุม
อ่านเหี้ยไหม ไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอมอาจจะเป็นแบบ Back to the Future นะโอม
มัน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 ใช้มันใช้ ฟอนต์กริชเว้ย มันใช้ฟอนต์กริชพี่มันมันฟอนต์
ก็มันบอกว่า don't go the future มันบอกว่าอย่าไปอนาคต
กริช ไม่พี่มันใช้กริชระดับสิบเลยคือมันจะแบบเป็นอย่างนั้นแหละ
อย่าไปอนาคตเดี๋ยวกูจะใช้
เฮ้ยไม่พี่งั้นเรา
time machine เลย
Back to the Future นะพี่
ไม่เราจะ back to the อ่าอดีตพูดว่าไงวะ
<laughs> Back to the Past เหรอเฮ้ยเ
เฮ้ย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 
เอออะไรใครวะ
ฮ้ยเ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 ฮ้ยวิ่งเร็วจัดเลยเฮ้ยมันมันซ้อมวิ่งพี่มันมาซ้อมวิ่งในป่าไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป เออกูไปแล้วเออกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
เดอะแฟต
เฮ้ยเหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยจีม
เสียงตีนไงมึงลองหยุดนิ่งดูดิจะไม่มีเสียงเห็นปะ
ไปดี
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เสียงนี่แบบวิ่งรัวๆข้างหน้า
ไอ้เหี้ยตกใจ
<laughs> ตกใจไปไม่ไหวเลยนะ
อะไรว่า <laughs> ตกใจหลอดไฟ เดี๋ยวนะแล้วเขาบอกว่าเราจะไปอนาคตอย่างนั้นเหรอแล้วเมื่อกี้มันโหลดอะไรวะ
โอมเราเราเราเล่นเกมผีมาทุกเราเล่นแบบผีมาทุกแมปเลยนะ
เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอมยกเว้นไอ้นั่นน่ะ พี ที Silent น่ะ
เฮ้ยเสียง
เออไอ้เหี้ยกูกลัวกูกล้า
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะดังดังวิ่งวิ่ง
แมปแมปแมปเชียแมปแมปเชียนั้นสุดจริงพีทีเซเลนอะ
เอ้ยพี่อยากจะบอกว่าพี่เปิดประตูปุ๊บแล้วพี่เข้าไปสองรอบแล้วพี่ก็ออกเกมเลย
ทำไมอะ ทำไมน่ากลัวขนาดนั้นเลย
มันเล่นได้คนเดียวไงพี่
โคตรน่ากลัว
อ๋อเล่นคนเดียวเลย
มันเป็นเกมใน พี สี่ อ่ะพี่ที่เขาเอามาทำอ่ะ
อืม
แต่มันโคตรมืดเลย
ไฟอาคี ไปหากุญแจซะไอสัตว์
โอ้โห อุ้ยวิอันนี้อันนี้มีราคาไหมพี่เช็คดิ
อย่ามึงอย่าขายหมดทุกอย่างไม่ได้ไอสัตว์อย่าพอไอ้เหี้ยมันไม่ใช่บ้านเราไอ้สัตว์
เอ้ย
ไม่ใช่ไม้กู
เอ้ยก็เราเป็นคนเจอเท่ากับเป็นบ้านเราไงพี่
จะเอา
ฉันบนดิ let's go ปู้ไม่เหี้ยโดนจำสเก
มาอิน วีหวัดดี
ได้ไอ้เหี้ย
นี่ เจอแล้ว
มันมันมันมีจุดประสงค์เดียวกับผมนะเนี่ยพี่ ผมว่าแบบมันพังประตูเข้ามาเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งจำสเกไอ้เหี้ย
มันเจอก่อนเราอะพี่สรุปไม่ใช่ของเราแล้วพี่มันเจอก่อนเรา
ก็มันเป็นเจ้าบ้านไงไอ้เหี้ยเจ้าบ้านที่เราเด็กเรา
ซ้อนมาก
เออ you are here this is a key key
ถ้าผมจำได้ผมจำได้ผมจำได้
ไหนตรงใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เราเลี้ยวซ้ายก่อนซ้ายเอ้ยไม่ตรงตรงก่อนซ้าย
ว่า ซ้าย ตรงตรง
ซ้ายซ้ายปุ๊บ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 
ต้องต้องต้องไปต้องไปอ่ะ
เอ้ยไม่พี่พี่ต้องตรงยาวเลยเว้ยพี่
ไม่มันต้องไปเอากุญแจก่อนไม่ใช่เหรอนี่มีคีย์อยู่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ก็
ไม่พี่เรา
ไม่พี่
ก็ตรงไปไง
ก็ตรงไปตรงยาวแล้วก็ค่อยค่อยเลี้ยวซ้ายไงพี่
มันจะมีทางอยู่อ่ะ ใช่ใช่ใช่
ก็ใช่ไงใช่ไง
หรือไม่เลยเลยเลยไอ้นั่นเป็นนาเซนทำเนชั่นพาร์คอะเลยไปอีกอะ
ใช่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
แล้วค่อยค่อยไปเลี้ยวค่อยไปเลี้ยวข้างล่างนู่นทำไมไม่เลี้ยวตรงนี้เลยวะ
แล้วพี่ แต่แบบมีบอก
ไม่ถ้าเลี้ยวตรงนี้นะพี่ถ้ามันดักอยู่เราตายนะแต่ถ้าตรงไปมันก็ต้องแบบ
เฮ้ยถ้ามันตรงไปแล้วถ้ามันดักอ่ะ
มันมันจะใกล้กว่านะ
ถ้ามันดัก
เฮ้ยมันไม่ดักหรอก
มึงนำไป
ทำไม ทำไมทำไมทำไมเราไม่หยิบแผนที่ไปดูเลยวะ
นั่น
เออนั่นดิ
ก็นั่นแหละกูก็อยากรู้เหมือนกันทำไมไม่ลอกแผนที่ไปวะ
ไอ้เชี่ยมันเล่าไม่ได้ไง
โอ objective
Objective ภารกิจ
แต่
survive
เซอร์ไว
อืมมึงเอ้ย
objective ก็คือ
ภารกิจไงไอ้เหี้ย
ให้พวกกูรอดต่อไป ไอ้เหี้ย
เฮ้ยงั้นพี่พี่นีพี่พี่ไปกับผมมาขึ้นไปบนสุดแล้วก็ค่อยลงมาเอาคีย์ และให้โอมไปเลี้ยวตั้งแต่เนิ่นๆเลยพี่
ไม่ไม่ ก็คือว่าเรา
เออมอสมอสมอสงั้นงั้นงั้นเราไปรอทางออกกันอืม
เฮ้ยเมมึง
อืม
ไม่อะต้องไปกันได้หมดเดี๋ยวสัตว์พวกมึงก็ไปทางล่างไงพวกกูไปทางบนเองใครตายค่อยว่ากัน เอางี้ไหม
เนี่ย
เฮ้ยหรือเราไปด้วยกันหมดเลยแล้วกรีดพร้อมมัน
เออเอาไปเอาไปไปเดินตรงไปเลยไป let's go
เออเพราะว่าได้
เอ้ยจะ
เดินตรง
เอ้ยไปไปนั่นไปก่อนดิ
ว่าไป เอ้ยทำไมมันไม่เห็นเหมือนทางในแผนที่เลยวะ
ก็มันบอกให้
มันต้องตรง
ขอดูใหม่
ตรงไป
ไปทางนี้พี่
ดิ
มันต้องตรงทางนี้พี่ฮัลโหล
ไม่มันต้องเดินตรงนี้ตรงตรง
เออทางนี้เออ
ตรงตรงทางนี้ทางนี้
ทางไหน
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละทางนั้นเลย
ทางนี้ทางนี้นำไปดีโอ้
ตอนแรกในแผนที่คุณนึกว่าเป็นแม่น้ำ
อ่า
ไม่มันเป็นพื้นเลย
เฮ้ยทำไมเราไม่เดินทะลุไปอ่ะ
ไม่ได้
ไม่นะ
แย่ว่ะ
อ่า
ไม่สมจริงเลยนะ
เพื่อนโน้เพื่อนอ่ะ
ไม่มีใครมาเดินตามทางอย่างนี้หรอกจริงๆอ่ะ
ทำไม
ไม่ต้องรีบเดินตรงไปแล้วก็หัก
แม่น้ำเปื้อนอะไรก็ไม่รู้
ต้องต้องเดินตรงไปต้องเดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเว้ยก่อนที่จะเจอทางออก
ไม่อยากเอาหนูไปดูอ่ะ
อ่า แยก
อืมทางแยก
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยแต่ทาง
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูนึกว่าตาผีเหี้ยกูเห็นหลอดไฟ
ทางนี้เหรอ
เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยใช่เออ
เลี้ยวซ้าย
ทางไหนต่ออ่ะตรงไหม
เลี้ยวซ้าย
ตรงไหม
กูบอกให้เลี้ยวซ้ายตรงมึงจะไปทางออกไงเหี้ยไม่มีคี
เอาก็ตรงไปใกล้ๆทางออกก่อนแล้วค่อยเลี้ยวไง
ป่าเปล่า ไม่นี่แหละไอ้ทางออกข้างหน้าเราคือทางออก
โอเคกูเชื่อมึงเลี้ยววะเลี้ยววะ
อ่า
เออ
เดี๋ยว
เฮ้ยแล้วทำไมไม่
ถ้าหลง
คนเดียว
นำอ่ะมั่นใจไม่ใช่เหรอ
<laughs> ถ้าหลงก็ค่อยตายเหี้ย เฮ้ย
กูว่าไม่น่าใช่
ว้าย
เฮ้ยนั่นไงเหี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ธรรมดา
เฮ้ยมันไม่ดักหรอก
ธรรมดา
เฮ้ยมันไม่ดักหรอกไอ้พวกเฮียนี่แม่งปล่อยกูตายไอ้สัตว์แม่งไม่บอกกูด้วยนะ
โดนเด็ก ถอยถอยโดนโดนแดกไปแล้วโดนแดกไปแล้ว
ไอ้พวกเฮียนี่
เออทางออกทางออก
เอ้ยทางเมื่อกี้คือทางเวลคีก็อีกทางที่มึงตายคือทางเวลคี
ไอ้สัสแม่งเอ้ยเห็นแล้วไม่บอกกูเลยนะกูอยู่ท้ายสุด
เฮ้ยโอ้
แกอยากดูดิ
โอ้ไปแล้วเรากลับไปทางเดิมเพื่อเวลคีโอ้ยเหี้ยอะไรวะ
ไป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 
ไม่ไม่คือ
ไม่กลัวไม่ได้กลัว
ไม่คือเราต้องต้องส่งใครเป็นตัวล่อไว้พวกมันเด็กมันเด็กเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแม่งเดินกลับเลยเว้ย ฉะนั้นส่งไอ้มอสไปตายเลยก่อน
ไม่
ไอ้เคียนี่กูเกลียดมึงไอ้สัตว์
เดี๋ยวพี่รออยู่ที่เดิมน้องรักรีบเดิน
มึงดู
ไปแยกแยกเดินทางกันเดินทางกันแยกแยก
เราจะ ป๊อปป๊อปป๊อปปุ๊บปุ๊บ
มันจะมาเว้ยเชื่อกูดิมันจะจู้มา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้วมึงจำมึงจำมึงจำแผนที่ได้ไหมว่าถ้าเออเข้าไปตรงนี้แล้วจะไปเอาคีย์ตรงไหน
ตรง
ไม่ใช่ไม่อยู่ในเต็นท์นี่เหี้ย
ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ
เฮ้ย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 ขึ้นมาข้างบนได้ด้วยหายใจ
มันก็มันก็เดินขึ้นได้ผมว่า
มันอาจจะเด็กโคเราก็ได้นะ
มึงแค่กู
มืดมากมืดมากมองไม่เห็นทาง
เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วยกูไม่อยากเดินหลังกูจะโดนเด็กก็ได้
เดี๋ยวมึง
นี่ไง
เฮ้ยมันบอกว่ามันซ่อนในต้นไม้นะ
ไงไงมัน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 ชี้
ไปเบลเป็นคีกันเบลเป็นคี
อี
อู้
อ้าวกูได้ยินเสียง
เสียงเลื่อยเหรอ
What the fuck
นี่ไง
ตกใจหมด
ไปไป
คี
ไอ้เหี้ย
เชนรอแมนแนว
โอ้โหพี่หัวใจผมแทบวายผมโคตรกลัวเลย
เฮ้ยเก็บคีไม่ได้เก็บยังไงเนี่ย
อยู่กับกู
ไอ้เหี้ย
กู
ไอ้เหี้ย
ลิ
ตายแล้วค่อยว่ากัน
พี่ กูกลัวเชนซอแมน
ไอ้กูเหี้ยอะไร
เจนโตแมน
หัวใจกูแทบวายเมื่อกี้
คีกับดอกับทางเดิมดิไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเมื่อเมื่อเมื่อกี้มันยกหน้าไงพี่
เรามันบอกว่าเอ้ยมันซ่อนในมันซ่อนในต้นไม้นะเว้ยตอน
เมื่อกี้
ไอพี่เคยอ่านเปล่า
ที่ป้าย
Chainsaw Man ที่มันเป็นมังงะ
เออที่ที่ที่พระเอกรวมร่างอันนั้นมันรวมร่างกับไอหมาที่หัวเป็นเลื่อยอ่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อ
เออ
เคยเคยอ่านอยู่เคยอ่านอยู่ น่าน่าอีกน่ารักนะ
คือหมายถึง เอ้ยผมผมคิดว่า Zero Two แล้วพี่
ไอเออไอเหี้ยแม่งน้องน้องน้องเหมือน
นี่เราดู
Zero Two เลยเหี้ยแม่งแต่แต่ประเด็นคือน้องกลายเป็นโดนัทไปแล้ว
เอิ่มจะว่าไปเรามาทางไหนวะ
ทางนี้แหละ
อย่างนี้
น้องน้องกลายเป็นโดนัทไปแล้วเว้ย
เอ้ยแต่มันมีแยกไปเป็นดอเลยนะ
ไม่ทางนี้แหละพวกกูเดินไปแล้วเว้ยหลังหลังหลัง
มันมี secret ending ด้วยนะพี่เกมเนี่ย
ไม่ไม่หลังหลังจากที่มึงโดนเด็กไปพวกกูก็เดินหาทางออก เปิดดิอีกไอ้สัส
เออเปิดไม่ได้
เอาพี่บอกว่าผีผีมันอิ่มแล้ววะมันก็เลยไม่มากินเรา
อู้ ใช่มันแดกไอ้เหี้ยอีกไปแล้วเว้ยถูกต้อง
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยขายแกแนะนำดิ
ลงไปดิ ลงไปดิ
โหแล้วทำไมต้องเป็นกูทุกเกมเลยวะ
ใครก็ได้ครับ
<laughs> ก็มึงชวนนะ ถึงกูจะเป็นคนถ่ายคลิปแต่กูก็ไม่ควรเดินหน้ามาเหี้ย
<laughs>
เอาเฮ้ยคนถ่ายคลิปก็ต้องโดน jump scare ดิไม่ใช่กู
คนถ่ายคลิปอะต้องต้องดูเหตุการณ์หลังๆ
เหตุการณ์พ่อ
คนถ่ายคลิปเป็นคนตายก่อน
ไม่ตลกนะเว้ย
คนดูหัวใจวายตาย
ฮัลโหลอย่าขึ้นมาอย่าโผล่มาเจอนะไม่เอานะ
แบบเช่น
เอ้ย don't touch the lid
Don't touch the red
โอเคกูไม่ไป
โอเคงั้นไม่เหยียบ <laughs> กูไม่เหยียบ
เฮ้ยทัดแม่งเลย
เหยียบดี
เอ้ย
เฮ้ยอย่าไปแตะตัวพี่นีนะอย่าไปแตะตัวพี่นี
เฮ้ยไม่ไม่มันบอกอย่าโดนสีแดงอ๋อกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว
สีแดง ลองโดนไหม
อย่าโดนสี ลองแม่ง
ลองไหมมอสไหม
ใครโดนไอ้เหี้ย
ใครใครลองวะ
กูไม่ลองกูไม่ลองไอ้เหี้ยกูไม่ได้ลอง
โอ้ไม่ ไม่ได้ลอง
ไม่คือถ้าโดนถ้าโดนอะหุ่นมันอาจจะแบบแปลงร่างมาเด็กโคเลยก็ได้เลย
อยู่ดีแม่ง
ทำไมไม่โดนอ่ะพี่นีทำคลิปแม่เหรอ
อืม
เอ้ย
ไม่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดด
ไอ้เหี้ย
jump scare เลยผีเหี้ย ผีกูหวย
เออเฮ้ยหายแหลกแล้วแปลว่าไม่มีอะไรแล้วพี่
มันบอก
ไม่มีแม่มึงกูวิ่งแล้วกูวิ่ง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 
ไม่ โลกมันโลก
วิ่งวิ่ง
กู
ด้วย
วิ่งวิ่ง
ลัน
โลกโลกด้วย
รันฟอร์ยูไล
โลก
ลันแบรี่ลัน
โลกด้วยโลกด้วย
กูวิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้ว
แม่งรวมลากสามคนเหนื่อยอ่ะ
มดตัวใครอะคือ
ทำไมมึงเร็วกว่ากูทำไม
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว เฮ้ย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 
ตอน
จริง
มาแล้วมาแล้ว
ใหญ่
หลังเลยนะกูหล่น
กูก็หล่น
อ่ะ
ไปรู้ไปรู้
ไม่ไม่ไม่เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่
พอเดินพอรีบเดินแล้วพอ เฮ้ยเจอมิติดอกมะมูแล้วเฮ้ย
โดนโต
เฮ้ยโดนมูแม่มึง
ดอกมะมูไอ้พวกเด็กเหี้ย ดอมมูนะผู้ชมเราเราเจอเราอยู่มิติดอมมูแล้ว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรมันตกสะพานไม่ได้ข้ามผิด
เฮ้ยโอมถ้ามี ถ้ามีกิฟตันในถ้ามีเยอะนี่ใช่แน่นอนไม่เจอเวลูโดล่าแน่นอนโอ้โห
โอ้
อู้อู้
โอ้ โหทางตันทางตันกูวิ่ง
นี่พี่
ไปแล้วบายบาย
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งแล้วกูวิ่ง
ไปแล้วนะผู้ชมผมไปแล้ว
เออรอกูด้วยกูจุกผี
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
ไอ้ผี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 กูไปทาง
ไอโอมไอโอม
ไอโอมังล่างมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกมันเห็นมันมันกินไอโอมันอิ่มแล้วมันอิ่มแล้วมัน
เออเอ้มันอิ่มแล้วมันอิ่มแล้วมันอิ่มแล้ว
เอ้ยกูด้วย
ไปแล้วตัว
ฉันตัวยังไงฉันตัว
ไอ้เหี้ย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 
ท่านผู้ชมมันไล่มาแล้ว
เร็ว
ไม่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 พี่ดี
ไอ้
ไม่ดีไม่ดี
มันกลับมันกูมันกูมันกู
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ดี
หนีนะมึง
ขนาดนี้วะ ไอ้ไอ้ยังสปีดบูทก็เจ็บ
เอ้ยชิปชิปชิปไม่มีแค่นี้ไม่มี
พี่
เอาไอ้เหี้ยไปแล้ว
มันไปแล้วโอ้ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
แต่เราต้องเข้ามิติดอมมูไปอีกรอบนะต้องหาทางโห
ปรับแป๊บนึงที่ผมปรับความสว่างก่อนมองไม่เห็นทางเดี๋ยวแตก
ก่อนที่จะโดนเด็ก ผมดูไม่เห็นอะไรเลยนะผู้ชมผมดูอะไรไม่เห็นเลย
โอ้สกา มากมันช่างกาเหลือเกิน
ดูอะไรไม่เห็นเลย
โอ้พี่ผมเห็นชัดแจ๋วเลยแบบ
เลี้ยวซ้ายไหม เมื่อกี้ไปขวาแล้วตันนะสนใจซ้ายไหม
ไม่
เฮ้ยชิดซ้ายครับชิดซ้ายไม่คิดดีกว่ากูเดินทางสายกลางดีกว่า
ใช่
ไปนะผู้ชมไปซ้ายดีกว่า
สังเกตดีๆก่อนโอม ก่อนเข้าก่อนเข้า
ทำได้ทำได้ไป เฮ้ยเฮ้ยดี
ถอยถอยถอย ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาเหมือนนารูโตะเลยมึงเห็นนะ
อะไรตรงนี้เนี่ย
ไอพี่พี่เราต้องจุกเลยจุกเลยจุกเลยจุก
มันวิ่ง มันต้องส่งใครไปตายเลย
ได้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 
ส่งไอโอไปตายเลย
มันมันไล่มึงอะมอสพี่มันไล่พี่
ตึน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 
จุกจุกจุก
ตึนตึน
เฮ้ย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 
ตายปะตายแล้ว
เออเออ
มันกลับแล้วเอ้ยตามหลังมันไปตามหลังมันไปตามหลังมันไป
เออ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่ง return to zero ว่าอะไรไอ้เหี้ย
ไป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 
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
เออต้องมีต้องเว้นระยะเฮ้ยเว้นระยะหน่อยช่วงนี้ social
ไอ้เหี้ยโควิด
โควิดมันติดมันใส่แมสอะเราไม่ใส่อะเราเข้าไม่ได้อะเออพี่พี่ก็ใส่ผมก็ใส่ดีกว่า
มันใส่หน้ากาก
พี่เมื่อกี้มันไปทางขวา
อุ้ย พวกมึงไม่ใส่แมสนะโอม
เออพวกมึงแม่งไม่ social distance ไง
มาใส่ที่อะไรมึงดูดีๆไอ้สัส
มันยังใส่หน้ากากเลย
เออไอ้เหี้ยซอมบี้เอ้ยอีกเลี้ยวขวาไหมอีกเรายังไม่เคยไปขวาเลยนะ
ใส่เฮ้ย ไม่เคยไปก็เฮียละ
ลองไหม
มันตันเลี้ยวไปไหน
ไอ้เหี้ยทางตันเนี่ย ต้องหาเราต้องหา
กูเคยเข้าร่องนั้นไปแล้วเกือบตาย
กูอยู่หลังมึงนะอีกมึงไม่รู้
ระบาย
บายกูจะ
มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้
มานี่มึงมามึงมา
มึงไม่
เหี้ยไป
มึงมามึงมา
ไป
ไอ้โอตาย
ไปทุกคน
โอ
โอม
ไปทุกคนไปทุกคนไปทุกคน
ตาย
โอมรอไว้โอมรอไว้
ไป ไปไป ไป
ไอ้อีกมันวิ่งกลับไปหาพวกมึงแล้วอะ
มันต้องเฝ้าของอะไรไว้แน่นอน
ช่วย โอมโอม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตามมาตามมา
พี่เอกเฮล
ว่า ว่าเราเล่นตรงนี้น่าจะแม่งครึ่งชั่วโมงแน่นอน
เฮ้ยหมดไม่ใช่ทางตันว่ะฝั่งซ้าย
โอมโอมซ้ายโอมซ้าย
โอ้โหมายืนดักกูอยู่อีกตัวหนึ่ง
ดับ double เลยอะ
พี่ชายแยกร่าง
ซ้ายยาวมั้งพี่ซ้ายยาว
พี่นี่พี่นี่
เฮ้ยเลยเลยเลย
พี่ไปเลย
หรือว่าเราไม่รู้จักกันมาก่อนนะเพื่อน
มานะเหี้ย
เมื่อวานกูไปเฮียแม่งจับสแกนเลย
ต้องนะ
เดินวนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ
เดินวนปุ๊บแล้วก็ซ้าย
แล้วมันมีกุญแจอยู่
ไปมาไปพี่นีผมได้ไปขโมยของในโบสถ์ไหม
เฮ้ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียงหัวใจ
พี่ผมได้ยินมาสองรอบแล้วมือใจผมจะแตกเลย
เจออะไรอ่ะเจออะไรอ่ะ
หัวใจระเบิดไงโอม
ไอ้พวกมึงมาก่อนไอ้มึงมาก่อนพี่อ่ะ
คิงคิมสันไงโอมคิงคิมสัน
คิดเรื่องควีนป่ะเออโป้ไปยี่ระเบิด
อิงเดอะคริมสัน
ตรงโบสถ์มี jump scare ด้วย
ล่ะ
เออ
โบดโบดไอ้เหี้ย
แล้วแล้วต้องต้องโดนอีกรอบไหมเนี่ย
ไม่รู้อะลองเข้าไปดูดิพี่ยังไม่โดน
พี่ดูดิมีของอะไรให้ขโมยเปล่าเฮ้ยแมวมันกัด
ไม่ ไม่เข้า
มันไม่หายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วไปเถอะ
กันจังวะไอ้เหี้ย
เย่กูไม่โดนเนี่ยพวกโอ
ไปนี่ผมมาผมไม่ไล่แมวมัน
ทันตาวะแป๊บนึงเดี๋ยวไปก่อนเลย
เดี๋ยวไปดิ เฮ้ย
เออ
เดินทำเหี้ยอะไรรอพี่อีก
go
พี่กะ
โง่
เราอีกเร็ว อีก อีก
ไปไล่มาแล้ว
ไอพี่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 นี้ไม่ไปหยิบกุญแจเหรอ
ไม่ครับพวก
ไม่ต้อง
เออ
มึงเปิดกูไม่ต้องหยิบก็ได้มั้ง
ไม่เพื่อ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 
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
มันตรงยืดยืดเนี่ย
ไอ้เหี้ยอันใหญ่ยังวะ แบบทุบหัวที่หัวแตกนะแล้วไอ้ยี่ไปไหนวะ ไอ้ใหญ่ ฮัลโหล บอย บอย ฮัลโหลบอย
ปิดไมค์ไว้พี่
ชี้แล้วท่านผู้ชม แย่นะท่านผู้ชมบางที
เนี่ยเกมนี้มันง่ายจังวะ
เฮ้ย เออไม่ยากเลย
ไม่กูกู
ไปให้ให้ให้พี่นีเล่น
ไอโอม
พี ดี Silent ดีกว่า
ไอ้เฮียกูเกลียดกูเกลียดกูเกลียดตรงมันมีไอ้ผีหน้ากากอะไรไอ้เฮีย
โอมโอมโอม
เว้ย
เปิดประตูเร็ว หัวเสียงหัวใจมันล่ำลง
ว่าถ้าตายนี่ฮาเลยนะ
ไม่ตายหรอกทางตรงอ่ะ
โอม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 
เนี่ย มาเอาจริงอันนี้คือคือทางไปดันเจียนยันที่หนึ่งร้อยใน
ว่า
เอส โอ พี่
กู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 เดินชิดซ้ายดีกว่าเผื่อแม่งมีแบบกระโดดมาตรงกลาง
โอม
อะไรเฮ้ย
เฮ้ย ทางนี้แหละทางสู่สวรรค์
ไง
โอ
<laughs>
ว่าไม่เก
มโอมโอม
สวรรค์
โอมโอมกูขอยืมตังค์
ว่าไม่จะไปตายกับทางนี้เลย
โอมขอยืม
คือกูนี่ไง
อะไร
Stay Stay in the light โอม
อ๋อ
เออแสงไฟเหรอ
อะไรว่าอ่าบัน
อยู่ในแสงสว่าง
บันไดบันไดเยงเสงหรือ อ่ะเลยเลยอยู่ในแสงสว่างวะ
ใช่อยู่ในแสงสว่างไปอะไร
ถ้าถ้าถ้าเดินถ้าเดินออกไปที่มืดเนี่ยใครอยากลองบ้างออกไปลองดิ
มึงมึงลองดิมึงลองดิกูไม่ลอง
อย่าหมายลองไอ้เหี้ยโอบิวันเคนโน
เฮ้ยกูรู้แล้วถ้าอยู่ด้านนอกจะเกิดอะไรขึ้นนะกูเห็นตัวอะไรไม่รู้วิ่งอย่างละเดี๋ยวแฟดเลย
The Fat The Fat เอาเอาเอามันวิ่งเข้ามาได้ไงอะมันวิ่งเข้า
แล้วแล้วรู้แล้วนะผู้ชมว่ามันออก แล้วรู้นะผู้ชมมันออกจาก
กูตายแล้วด้วยเลยมันเกิดกู
ไอ้เหี้ยดัก
เดินเข้ามาในแสงสว่าง
ดักสปาวไอ้เหี้ยดักสปาวไอ้เหี้ย
อยู่ในแสงสว่างอยู่ในแสงสว่าง
เฮ้ยไม่ไม่รอมาก่อนโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแม่ง
ไอ้พวกชั่ว
แม่งเดินตัดแสงเลย
มันมาหากูอีกแล้ว
The Fat The Fat
โอ้เมื่อกี้มันเดินตัดแสงเลยไม่รออีกก่อนเลย เฮ้ยรออีกก่อนเลย
อือ
ไอ้รอรอพี่กันรอพี่กัน
เฮ้ยมารอตรงนี้ไอ้เหี้ยเฮ้ยต้องต้องมารอตรงทางขาดเลยกูจะดูว่าอีกจะตาย
เฮ้ยอย่าตามกูมา
ไอ้เหี้ย
พี่
double kill ตอน
ริก
กูอยู่ในแสงสว่างคนเดียวกูอยู่ในอีอีกทางขาดอีกทางขาด
เฮ้ยพี่กลัวโง่แสงสว่าง
รักได้เลยสัตว์
อย่าอย่า
เหี้ยอะไร กูไปแล้ว
ไม่รอไม่รอไอ้สองตัวดูก่อน เดี๋ยวนะกูอยู่ในแสงสว่างทำไมกูตายอ่ะ
มึงคิดว่าเมื่อกี้นี้กูตายเพราะอะไรอ่ะ เพราะแสงสว่างไง
แสงสว่าง
แสงสว่างรอก
อ๋อแสงสวู่าง
แสงสว่างรอกูโอเค
กูอยู่ในความมืด <laughs> ความมืดมิดไง
อืม
<laughs> อะโล แสงสว่างไงโอม
เห็นสว่างใช่
ไอ้เหี้ยลูกงี้คุยลูกงี้กูเดินไปแต่แรกก็ดีเลยสัส
ไอ้
แสงสว่าง
ไม่เอาไม่เอา
ตาย
ไอ้กูกูเพิ่งกูเพิ่งกูเพิ่งเกิดมาไม่ฆ่ากูเลยไอ้เหี้ยจากกระเป๋า
ตาย ตาย ตายกันบ่อยจัง
ได้กีแล้วอ่ะ
เฮ้ยแสงสว่างไงโอมไร้สาระ
ก็กูรีบไปดีกว่าก่อนกูรีบไปดีกว่าก่อน
ได้กีแล้ว
เฮ้ยกีเร็วมดกลับมาเร็วมด
กูจะโดนแสงสว่าง เฮ้ยกูรีบไปก่อนที่กูจะโดนแสง บอสไอ้ใหญ่
อู้อู้
บอสบอสบอส ว่าจะอยู่กับที่ว่าจะอยู่กับที่ถ้าอยู่กับที่อาจจะโดนเด็ก ไงฮะ
เฮ้ยมึงกล้าดูถูกความมืดมิดเหรอวะ
จะอยู่กับที่โอ้โห
ไอ้บอส
แตกอะไรเหี้ย
พี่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 แสงสว่างแสงสว่าง
วาตาชิวะ ไคโรเดส
มีคนโดน
เฮ้ยวันนี้ทุกคนกูกูกู กูเทียบข้างมาแล้ว
ไปแล้วพี่ไปแล้ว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  ผ่านแล้วมึงก็ผ่านละ Get the key turn back follow the path โอ้พี่มันให้มาเอา
อย่าไป แล้ว
key พี่ให้มาเอา key แล้ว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 เราก็ลงไปทางนรกอ่ะ
มึงมึงเห็น ไม่ไม่ไม่รอก่อนรอก่อนรอก่อน
แสงสว่างแสงสว่างอ๋อแสงสว่างคือไอ้เรื่องแสงพี่
แป๊บหนึ่งนะ
มีคนแหกกดของแสงสว่างพี่
ไม่ต้องไปอยู่ที่ที่แบบมันสว่างสว่างไว้ถ้าไปอยู่ที่มืดก็อย่าโดนเด็ก
แล้ว
มอสมอสเดินกลับมอสเดินกลับ
นี่ไงโอ้กูเกือบโดนเด็กเลยดีนะกูมาอยู่ที่ที่สว่าง
ไอ้เชียวกูมีกุญแจสัตว์
อ๋อถ้าอยู่ที่มืดจะโดนเด็กตายใช่ไหมโอเคก็จะละ
อืม แสงสว่างหรอก
ไอ้กูก็มีกุญแจนะแล้วกูเดินกลับเลยได้ไหม
กลับเลยพี่กลับเลย
แสงสว่าง
มันใครมาให้หยิบกุญแจเว้ย
แสงสว่างหรอก
แสงสว่างนี่ไงคี
มาแล้ว
ตายได้คีแล้วกลับแล้วกลับแล้วแสงสว่าง <laughs> กูจะกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพนกวิน
เอก ได้มาแล้ว
ฮัลโหล
แดกคอกู อีดอก
อืม
ไอ้อย่าเพิ่งรอพี่หนีก่อน
กูกลับมาแล้ว
ไปไปเข้าไปเขาไม่ยอมแหกกฎ
เอ้ยคนเหี้ยอะไรเนี่ยกูเดินกูจะถึงกูจะถึงกูจะถึงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงตายไงไอ้เหี้ยเสียงสว่างทำให้มันมองเห็นเลย
กู กูกูแหกกฎธรรมชาติแล้ว
แสงสว่างทำให้เรารอดไอ้โง่ กูไปแล้วเหี้ยก่อนที่แม่งจะมารีบไปเถอะ
ไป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 
มันมีสองตัวไหมวะเมื่อกี้ข้างบนอ่ะหรือตัวเดียววะ
ไปไปสองสองสอง
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งกันแบบชุลมุนมากสัตว์วิ่งชาร์จอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยกูตายรัวๆเลย
แม่งวิ่งชาร์จอ่ะท่านผู้ชม
พี่ผมสงสัยว่าถ้าผมแบบมันมันมันจะตกปะ
ครับ ว่า
ถ้าเราไม่เดินตามทางมันจะตกไหม
ลองดูดิออก
ไม่น่าตกนะ
ออกซ้ายไปดูออกซ้าย ไม่ตกดีกว่า
ไม่
เอาก็ไม่ตกนี่หว่าเอา
เอา
ก็มันเป็นดินนะไอ้เหี้ยก็มันเป็นดินนะ
เขาไม่รู้
เชื่อมันในแสงสว่างทำไมวะ
มึงตายไงที่มึงไม่เชื่อมันในเสียทองมึงตายไอ้เหี้ย
กูกูกูเชื่อมันในความมืด
ไอ้นี่ตุขี้
เอ้า
ขี้อยากใน
เฮ้ยท่านผู้ชม
โอ้
What the fuck จำสเกียร์งูไอ้เหี้ยโดนหลายรอบ
ไม่มันไม่มีแสงมันไม่มีแสงสว่างเฮ้ยรอบนี้ใครสนใจออกซ้ายบ้างอ้าว
เฮ้ยกู เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสติ๊ก
อะไรอ่ะ
แล้วจบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยพี่เราไม่ได้ทำ
อุ้ย
secret เพราะเราไม่ไปโดไง
chap chapter หนึ่งเสร็จแล้วท่านผู้ชมวัสวาสโคส
โอเคไม่ไป ทำไมเกมไม่ทำ
เฮ้ย
secret ending
เฮ้ยเสร็จแล้วท่านผู้ชมเสร็จแล้วจบแล้วโอ้ยหลังจากที่ตายมาหลายครั้ง
โง่เอง
ฉันฉันเข้าไปเพื่อเจอว่าเออเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไปเอา
มึงมึงมึงรู้ไหมกูตายกูกูตายแค่สองรอบเองเหี้ย
Phase one complete โอเคเจอเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเออคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับอาจจะเล่น Forest phase สองนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมก็สำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ